สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็คงจะชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดยันมาถึงช่วงเช้าๆนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ฝนก็เริ่มตกนะครับ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ สลับกับร้อนนะครับ กับชื้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ คราวนี้เป็นคิวนะครับ ต่อไปนะครับ ที่อาจารย์จะพยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะครับ แล้วก็สุขภาพนะครับ ก็จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเข้านะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ วันนี้เองนะครับ ในส่วนของสถานการณ์นะครับ โควิด-19 นะครับ ก็ตามที่ข่าวได้แจ้งมาแล้วช่วงเช้านะครับ ถ้าเราได้ติดตามนะครับ ก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ 2,044 รายนะครับ รวมถึงผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ 27 รายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ก่อนที่เราจะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เวลาที่เราจะมีการออกไปข้างนอกบ้านทุกๆครั้งนะครับ รวมถึงล้างมือบ่อยๆ หรือพกเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดมือถือด้วยเพราะเราใช้บ่อยนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตัวแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ร่างกายเราพร้อมที่จะมีภูมิต้านทานในการที่จะสู้นะครับ กับโควิด-19 นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ แล้วก็ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีและปลอดภัยนะครับ คราวนี้เราก็มาว่ากันในส่วนของการงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีธนูดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธนะครับ โคจรนะครับ เข้าสู่เรือนมรณะนะครับ ช่วงตั้งแต่ 20 กรกฎาคมนะครับ จนถึงช่วง 4 สิงหานะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพลาวสุภะนะครับ ในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ จนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับ ในวันที่ 23 สิงหาคมนะครับ จนถึงช่วงประมาณ 29 ตุลาคมนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าช่วงนี้การงานนะครับกัมมะมรณะนะครับช่วงต้นเดือนก็คือมีผลมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับจนถึงช่วงประมาณ4สิงหานั่นหมายความว่ากัมมะมรณะก็มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนย้ายงานย้ายตำแหน่งโยกย้ายหน้าที่ หรือ ย้ายบริษัทนะครับอะไรประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่า ไตร่ตรองคิดทบทวนให้รอบคอบนะครับเพราะมันมีเกณฑ์แบบนี้นะครับ คราวนี้ถามว่ามันจะมีเกณฑ์แบบนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่สืบเนื่องมาจากเดือนกรกฎานะครับพอมาสิงหาก็จะแค่ประมาณวันที่4หลังจากนี้กัมมะสุภะมันก็มีเกณฑ์ครับที่ช่วงต้นเดือนหรือช่วงแต่ปลายเดือนกรกฎาเรามีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเรื่องการงานและพอหลังจากวันที่5สิงหาและกัมมะเข้าสู่เรือนสุภะมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ทำงานหรือเรามีงานตามที่เราได้ตั้งใจที่เราได้คิดที่เราได้ปรารถนาไว้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตานะครับแต่พอช่วงประมาณ23สิงหาไปแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่ากัมมะโคจรมาเป็นเกษตรนะครับในวันที่23สิงหาคมจนถึง29ตุลาคมนั่นหมายความว่าอะไรครับ พอตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมานะครับก็มันมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับโยกย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับโยกย้ายหน้าที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของงานหน้าที่ที่เรารับผิดชอบนะครับ และพอหลังจาก5สิงหาคมกัมมสุภะมันก็จะเป็นมุมที่ดีในสิ่งที่เราได้คิดไว้ในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันก็จะได้ตามความปรารถนาของเรานะครับแล้วก็ พอตั้งแต่23สิงหาไปจนถึง29ตุลาอีกก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีอีกนะครับเพราะกัมมะโคจรเป็นเกษตรกัมมะกัมมะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าช่วงเวลาเนี้ย มันก็อาจจะติดติดขัดขัดมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมนะครับแต่พอเข้าสิงหาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับแล้วก็ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังไว้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับดาวเสาร์เองก็เรียกว่าโคจรนะครับมาอยู่ในเรือนภพกระดุมพระนะครับเป็นเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีธนูด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมาว่ากันเรื่องการเงินนะครับก็มีพูดมาแล้วหลายๆคลิปนะครับถ้าใครที่ฟังคลิปอาจารย์มาต่อเนื่องก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าท่านใดที่เพิ่งจะมาฟังคลิปนี้นะครับของชาวลัคนาราศีธนูเป็นครั้งแรกนะครับก็ให้รู้ไว้เลยว่า ดาวเจริญการเงินเนี่ย โคจรมาอยู่ในเรือนภพกระดุมพระเนี่ยกระดุมพระกระดุมพระนะครับเป็นเกษตรนะครับตั้งแต่วันที่5ธันวาคมแล้วนะครับ พุทธศักราช2563 ยาวไปจนถึง1มีนาคมพุทธศักราช2566กันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยการเงินเป็นเกษตรมันก็เป็นมุมที่ดีนะครับเพราะว่า30ปีเนี่ยก็จะโคจรมาอยู่ในมุมนี้ครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะครับลุยสู้ให้เต็มที่นะครับมันมีเกณฑ์ที่การงาน ดีนะครับช่วงเวลานี้นะครับที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยเป็นการพยากรณ์ของเดือนสิงหาคมนะครับ การเงินก็ดีแล้วก็ดีไปยาวๆนั่นหมายความอะไรถ้าการเงินดีไม่แปลกหรอกครับการงานต้องดีมาด้วยมันเป็นเงาตามตัวกันมาอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนนะครับ ลุยสู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสของชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนแล้วนะครับ เราก็อย่าให้มันพลาดโอกาสนี้ไปและมันก็ยังมีมุมดีๆอีกไม่ไกลนี้นะครับ แล้วปีพุทธศักราช 2565 เราก็จะมาฟังกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีแน่นอนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูตั้งใจสู้แล้วก็ลุยด้วยสตินะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็บริหารจัดการการเงินให้ดีต่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีเกณฑ์ที่จะดีแต่ถ้าเราบริหารการเงินไม่ดีมันก็ไม่ดีแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับที่อาจารย์บอกไว้เสมอทุกๆคลิปนะครับว่าดวงจะดีหรือไม่ดีหรือดาวจะจรมาจะให้ผลให้คุณดีหรือไม่ดีกับเราอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา ของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับ ทุกๆคนนะครับที่เกิดลัคนาราศีธนูนะครับเพราะต้องอิงในพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะครับอันนี้อาจารย์แจ้งไว้ทุกๆคลิปนะครับชัดเจนเพราะฉะนั้นหากถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาได้ที่ @209ALRZO นะครับหรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันในเรื่องต่อไปเลยนะครับของชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนความรักนะครับก็คือดาวพุธ ก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวการงานนะครับ ปัตตนิโคจรมาอยู่ในมุมมรณะนะครับปัตตนิมรณะเนี่ยตั้งแต่ช่วง20กรกฎาคมและไปจนถึง4สิงหาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อันนี้มันก็ชัดเจนในพื้นดวงชะตาอยู่แล้วนะครับคราวนี้แต่พอหลังจากวันที่5สิงหาแล้วเนี่ยปัตตนิสุภะ ก็จะ เป็นมุมที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ พอประมาณวันที่23สิงหาคมก็ปัตตนิกัมมะเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่ ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินลุยนะครับจิตใจเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตคู่ที่ดีก็ลุยงานนะครับเมคเงินให้เต็มที่นะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วส่วนท่านใดที่ยังไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะพบจะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะครับจากการที่เราไปทำงานร่วมกันนะครับ ก็ขอให้ดูแล้วก็สกรีนให้ดีๆนะครับ ก็ค่อยๆคุยค่อยๆคบกันไปนะครับเพราะละครชีวิตมันเรื่องยาวมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราจะต้อง คิดพิจารณาหรือ ต้องลองใช้ชีวิตดูนะครับเพราะเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยก็คือเป็นภาพรวมนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์บอกสิ่งสำคัญที่สุดเลยในพื้นชะตานะครับของคนทุกคนก็คือมันจะมีดาวนะครับ พื้นดาวเดิมของพื้นชะตาเรานะครับว่าได้ตำแหน่งอะไรยังไงบ้างมีมุมที่เสียไหมอยู่ในทุลสถานภพไหมอะไรยังไงก็ต้องมา ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกันสักครั้งนะครับมันถึงจะรู้ว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้มุมนี้ เราจะต้องทำอย่างไรดีนะครับ ในส่วนนะครับของท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบเลยว่าอ๋อตอนนี้ผมเกิดวันเดือนเนี้ย ผมก็ดูลัคนาราศีธนูมาตลอดเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าที่อาจารย์พูดคำว่าลัคนาราศีเนี่ยมันใช่ธนูหรือเปล่าก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ @209ALRZO นะครับ พร้อมทั้งแจ้งรายละเอียดให้ครบทั้ง4ข้อนะครับ1ชื่อนามสกุลนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็ชื่อเล่นได้ครับ2วันเดือน ปีเกิดนะครับ3เวลาเกิดนะครับข้อนี้ต้องมีนะครับชัดเจนถ้าไม่มีก็ไปเช็คไปถามคุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่สามารถสอบถามได้แล้วก็ไปเช็คจากสูติบัตรถ้าหาไม่เจอก็ไปที่เขตหรืออำเภอใกล้บ้านเพื่อไปเช็คข้อมูลนะครับ4จังหวัดที่เกิดนะครับถ้าครบทั้ง4ข้อนี้แล้วแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์แล้วแจ้งว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเองครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลครบทั้ง4ข้อ นะครับอาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาและแจ้งลัคนาราศีไปเพื่อที่ เราจะได้รู้ว่าถ้าเราอยากจะดู ภาพรวมของดวงชะตาเราอ่ะพื้นดวงชะตาเราตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็จะได้ไปดูให้ถูกต้องนะครับตามลัคนาราศีเกิด ที่จริงนะครับของเรานะครับ กลับมาว่าในเรื่องสุดท้ายนะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะครับสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคราวนี้ถ้ามาพูดถึงว่าโอเคณมุมตรงนี้ถามว่ามันมีเกณฑ์มีอะไรที่มันมีปัญหาไหม ในพื้นดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับในพื้นดวงชะตาถามว่าเรื่องมีปัญหาเรื่องอะไรไงตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเราต้องคิดต้องอะไรเนี่ยช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องใช้สมองใช้หัวคิดเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น เราก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับบวกกับ นะครับณปัจจุบันนะครับวันที่จะบันทึกรายการอยู่นี่นะครับก็จะเป็น วันศุกร์นะครับที่7พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช2564นะครับก็ยังถือว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับและก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับระมัดระวังตัวเองนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่13พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช2564นะครับไปจนถึง8กรกฎาคมพุทธศักราช2564ด้วยนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้แล้วช่วงต้นคลิปนะครับหรือทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับในเรื่องว่าเราจะป้องกันตัวเราเองอย่างไรนะครับยังไงมันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเบสิกอยู่แล้วล่ะที่อาจารย์พูดไปก็แค่ย้ำเพื่อช่วยเตือนช่วยบอกนะครับว่าเผื่อใครที่ยังไม่มั่นใจเอ๊ะเราทำอย่างนี้มันจะช่วยเราป้องกันเราได้จริงไหมทำเถอะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเรา save ตัวเองมันก็จะ save คนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะ save คนรอบข้างแล้วก็ save คนที่เราจะกลับไปหาที่บ้านด้วยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ และที่สำคัญก็จะช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับทุกๆท่านนะครับหลังจากที่ได้ฟังการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับจากคลิปอันนี้แล้วประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช2564นะครับ ก็หวังว่าอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะครับก็ขอให้สู้ลุยให้เต็มที่แล้วก็ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ ขอให้โชคดีครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ